ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวนบนควนนะครับ วันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับ ต้นที่เรา ขุดโคนกันวันนั้นนะครับ เพื่อระบายความชื้นออกนะครับ แล้วผมก็ทำการตัดกิ่งแต่งกิ่งออกนะครับ ตอนนี้ก็ คิดว่านะครับอาอาการน่าจะดีขึ้นนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้นี่คือนั่งนิ่งอยู่แบบนั้นนานมากนะครับนี่นะครับ ตอนนี้นะครับอันนี้ก็ยาวประมาณสองคืบได้แล้วนะครับ นี่ ตัวโคนนะครับ รากที่เราขุดแล้วรากที่เสียออกเราตัดแล้วก็ทา ปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ ก็ฝนตกเยอะนะครับ ยังหาเวลามาขุดดินออกไม่ได้นะครับ ก็จะขุดออกเพื่อตัดให้ลาดลงไปนะ เพื่อให้ระบายความชื้นได้ดีที่สุดนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะ ดีกว่าตอนนั้นแล้วนะครับ เพราะตอนนั้นเนี่ยไม่มีแตกยอดไม่มีอะไรเลยนะครับ จะมียอดกุดยอดตูมอยู่แบบนั้นนะครับ นี่นะครับ ก็หวังผลก็คงจะเป็นต้นนี้นะครับ ขึ้นไปแล้วก็ไปเป็นกิ่งนะครับ เดี๋ยวพวกนี้ก็จะตัดออกหมดเลยนะครับ เหมือนเป็นการทำสาวไปในตัวเลยนะครับ เพราะว่าต้นนี้ป่วยนะครับ จะได้แก้ปัญหาตรงนี้ไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าแก้ปัญหายังไงโคนเน่านะครับ อันนี้ผมแค่ขุดออกเพื่อให้ ให้มันระบายความชื้นนะครับ ไม่ให้มันชื้นขังอยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้เป็นโรคนะครับ อันนี้แค่แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนจะ
น้ำเยอะ
เหมือนจะเป็นเน่าคอดิน แต่ว่ามันไม่ได้เน่านะครับ มันยังดีอยู่แค่รากมันเสียหายนะครับ เกิดจากอะไรบางอย่างทำให้รากเสียหายนะครับ ผมดูแล้วถ้าเน่าคอดินมันจะต้องเปื่อยนะครับ อันนี้มันไม่ได้เปื่อยนะครับ โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆนะครับสำหรับต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ แค่เห็นแค่นี้ก็ชื่นใจแล้วนะครับ ว่าไม่ใช่ยอดที่ออกมาเป็นยอดลีบแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่คือยอดดีเลยนะแบบนี้นะครับ นี่ใบดาบนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผม
แตกเหรอ
อะไร
ข้างๆไง
ใช่ มันมีกิ่งข้างออกมาด้วยแล้ว
สวย
นี่แหละ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ